สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเมนูน้ำพริกกุ้งแห้งค่ะ ทานคู่กับผักลวกและไข่ต้ม รสชาติก็แซ่บๆหน่อยนะคะ ผักวันนี้ก็มีบรอกโคลี กะหล่ำดอกและกะหล่ำปีนะคะ เลือกผักตามที่ชอบได้เลยนะคะ ไปดูส่วนผสมกันค่ะ กุ้งแห้งป่น พริกขี้หนูสวน กระเทียม มะนาว น้ำปลา น้ำตาล ขั้นตอนแรกนำพริกและกระเทียมมาตำให้ละเอียดนะคะ เมื่อละเอียดดีแล้วนะคะ ให้ใส่กุ้งแห้งป่นลงไปค่ะ ตำให้เข้ากันนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำมะนาวนะคะ ตามใจชอบได้เลยนะคะ ชิมกุ้งแห้งดูนะคะว่าเค็มมากหรือเค็มน้อยนะคะ เวลาใส่น้ำปลาจะได้กะปริมาณที่พอดีค่ะ กุ้งแห้งที่เลือกมามีความเค็มพอดีนะคะ ก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำตาลนะคะ ตำส่วนผสมให้เข้ากันดีนะคะ รสชาติน้ำพริกก็จะเป็นเปรี้ยวเค็มหวานนะคะ ใครชอบรสชาติแบบไหนก็ปรุงเพิ่มได้เลยค่ะ พริกขี้หนูสวนมีความเผ็ดค่อนข้างมากนะคะ ถ้าใครไม่ทานเผ็ดมากก็ลดปริมาณพริกลงนะคะ เมนูง่ายๆทำไม่ยากนะคะ วัตถุดิบก็น้อยค่ะ นำช้อนนะคะ มาคนให้เข้ากันอีกรอบนึงค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยก็ตักใส่ถ้วยรับประทานได้เลยค่ะ ตักใส่ถ้วย เตรียมไปรับประทานกันนะคะ จะทานกับผักลวกหรือผักสดก็ได้นะคะ ชอบผักอันไหนก็นำมารับประทานได้เลย เมนูนี้ตักข้าว 2 จานแน่นอนค่ะ ลองทำตามดูนะคะ ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ